สวัสดีครับพบกับผมปีชาอีกเช่นเคยครับในรายการสระว่ายน้ำพูดได้ by WinwinPool วันนี้เราจะมาคุยกันถึงเรื่อง เกรตติ้ง สระว่ายน้ำนะพร้อมวิธีการติดตั้งแบบง่ายๆนะสำหรับนะลูกค้าทุกท่านที่ยังไม่รู้วิธีการติดตั้ง รวมไปถึงผู้ออกแบบต่างๆนะ สถาปนิกรุ่นใหม่ๆที่ยังไม่รู้ในเรื่องของ Gratting นะเวลาออกแบบจะทำแบบไหนดีนะครับ เก็บความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับพร้อมทั้งนะเป็นสินค้าที่กำลังนิยมในเทรนด์ใหม่ก็คือเปลี่ยนจาก Gratting ที่มันเป็นสีขาวก็ดีหรือเป็นสีครีมก็ดีเนี่ยซึ่ง พอเวลาเราใช้ไปนานๆก็จะเกิด คราบเกิดสิ่งสกปรกไปติดแล้วก็ไม่สวยจะต้องเปลี่ยนนะครับวันนี้แนะนำเป็นสีดำๆแบบนี้นะครับ ที่วินวินพูของเรานี่มีจำหน่ายนะครับก็ ขายเป็นเมตรนะครับหนึ่งเมตรก็จะมีนะเป็นแพ็คแบบนี้นะครับ หนึ่งถุงก็จะมีห้าเมตรนะครับ หนึ่งเมตรเนี่ยจะมีอยู่ ตัวนี้ห้าสิบชิ้นนะครับ ลายนี้ก็สวยนะครับเป็นที่นิยม แบบนี้ที่โชว์วันนี้ที่จะติดตั้งให้ดูเนี่ยมันจะเป็นสีดำนะครับสีดำสี สวยๆแบบนี้นะ เกตติ้งก็จะมีตัว เวลาเราสั่งซื้อเนี่ยก็จะมี ความกว้างนะซึ่งแตกต่างของกันออกไปวันนี้ที่โชว์เนี่ยก็จะเป็นขนาดความกว้าง ยี่สิบ ยี่สิบเซนติเมตรนะ อันนี้คือความกว้างนะเวลาเราสื่อสารเวลาที่จะซื้อของนี่ก็คือ อย่างนี้เขาเรียกว่า Gratting สีดำแกนคู่นะ ความกว้างยี่สิบเซนนะครับ ที่นิยมใช้ ถัดไปก็จะเป็นยี่สิบห้าเซนความกว้างยี่สิบห้าเซนนั้นนิยม มากที่สุดแล้วก็นอกจากนั้นก็จะเป็น สามสิบเซนนะครับสำหรับของวินวินพูเราเนี่ยก็จะ สามสิบเซนจะมีสามแกนนะครับ อันนี้คือ Gratting สีดำยี่สิบนิ้วแกนคู่นะครับไอ้ยี่สิบเซนแกนคู่ เดี๋ยวเรามาดูนะครับการติดตั้งนะครับหลายคนที่ยังไม่เข้าใจนะเวลาการสร้างนะครับก็เราต้องมีทำบ่าออกมารองรับนะทั้งสองด้านแบบนี้นะครับทำบ่านะก็วางลงไปนะนะให้มันวางได้นะตัวบ่าตัวนี้ก็จะเป็นตัวรองรับน้ำหนักนะตัวนี้ก็จะได้แรงกดนะหลายร้อยกิโลนะสองร้อยสามร้อยโลนะสบายสบายนะครับก็ เวลาติดตั้งก็มันเป็นแกนคู่แบบนี้นะเราก็จับนะมันก็จะมีนะครับสองด้านนะครับ ในตัวหนึ่งมันก็จะมีตัว ที่เป็นรูแบบนี้แล้วก็เป็นเดือยนะครับแล้วก็สวมต่อกันไปแบบนี้เท่านั้นเองนะโอเค โอเค ถ้าเราทำบ่าไว้ได้พอดีในเวลาติดตั้งก็ง่ายๆนะครับไม่ต้องตัดนะครับถ้าบางทีทำบ่าไม่ได้ขนาดก็จะต้องมาตัดก็จะไม่สวยนะครับเวลาเราตัดนะไม่ว่าจะเป็นด้วยไฟเบอร์หรือใบเลื่อยหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยรอยตัดเนี่ยมันจะไม่สวยนะครับถ้าอย่างเงี้ยถ้าเราทำบ่ามันได้พอดีเนี่ยแล้วก็จับ แค่จับเรียงต่อกันเท่านั้นเองนะครับ ตัวนี้มันแข็งแรงอยู่แล้วถ้ามันฟิตหน่อยก็ใช้ค้อนนะตอกเข้าไป ราง gratting หรือ gutter นะที่เราว่ากันเนี่ยนะมันทำหน้าที่อะไรคุณพิชา นะสำหรับคนที่ไม่รู้นะครับอธิบายง่ายๆก็คือ อ่า มันก็ทำหน้าที่ในการ เป็นตัวนะให้น้ำที่ล้น จากตัวสระว่ายน้ำที่ผ่านกันนะครับ อ่า จ่ายน้ำนะครับเข้ามาในสระเนี่ยล้นลงมา ก็จะต้องล้นลงมาที่รางน้ำล้นตัวนี้รางตัวนี้ก็จะมี gratting นะครับเป็นตัวกั้นไว้ไม่ให้เศษตะกอนที่มีขนาดใหญ่เนี่ยนะครับหลุดลอดเข้าไปในระบบการกรองนะครับเพราะว่าน้ำที่นะครับไหลมารวมในรางเนี่ยนะ ไหลมารวมในรางเรียบร้อยเนี่ย มันไปไหนมันก็จะไปที่ นะ ตัวนี้นะครับตัวนี้ก็คือรูน้ำรูนะครับที่จะไป ลงที่ surge tank นะครับ น้ำ ที่ออกมาจากสระก็จะมาไหลมารวมที่ตรงนี้ ถ้าไม่มี gratting เนี่ยนะเศษตะกอนชิ้นใหญ่มันก็จะไหลเข้าไปใน surge tank นะบางทีก็ surge tank ก็ล้างยากนะก็ เป็นตัว protect เบื้องต้นนะครับ แล้วก็เพิ่มความสวยงามนะอีกหน้าที่หนึ่งก็เป็นสีสันของสระว่ายน้ำนะใส่สลับกันไปนะก็สวยงามดีนะครับและบางคนนะครับ อาจจะมี เทคนิคในการตกแต่ง อาจจะเอาหินเอากรวดเอาอะไรมาวางทับอีกทีหนึ่งก็ได้นะครับ ก็แต่ผมว่าอย่างเงี้ยมันง่ายดีนะวางวางวางแบบนี้สวยๆนะ ก็แล้วแต่นะครับ ง่ายๆ gratting สีดำยี่สิบเซนแกนคู่วันนี้นะครับเอา เอามารีวิวให้ดูนะครับ พร้อมวิธีการติดตั้งง่ายๆสำหรับคนที่ยังไม่รู้นะครับของเรามีหลายสีนะก็แต่ว่าสีที่นิยมก็จะเป็นสีครีมแล้วก็แกนคู่นะแต่วันนี้ผมอยากแนะนำทุกท่านนะให้หันมาใช้ตัวสีดำนะครับเพราะว่าจากประสบการณ์ที่ผมใช้เองแล้วก็เปลี่ยนให้ลูกค้าเนี่ย นะครับสีครีมสีขาวก็ดีเนี่ยมันจะเปื้อนง่าย ผมยกตัวอย่างสีครีมนะที่ผมใช้อยู่เนี่ยนี่ที่ผมเปลี่ยนออกนะ ก็จะเป็นแบบนี้สระที่บ้านผมเนี่ยมันเป็นระบบน้ำแร่โอโซนนะครับ มันก็จะมีตัวคราบซึ่งมันเป็นคราบของน้ำแร่เนี่ยติดอยู่นะฮะ มันก็จะเป็น สีออกเหลืองๆแบบนี้หรือเวลาผ่านไปถึงไม่ใช้น้ำแร่หรือใช้คลอรีนก็ดีเนี่ยมันก็จะซีดนะโดยตัวสีของวัสดุไม่ว่าจะเป็นเคมีก็ตามหรือแสงแดดก็ตามมันก็จะเกิด ความซีดสีมันเปลี่ยนไปมันไม่สวยนะครับ แต่ยังไงมันก็ยังเป็นที่นิยมอยู่นะครับเนื่องจากว่าความคิดนะครับของสังคมไทยเนี่ยพวกเรามีความเชื่อนะครับว่า ตัวสีดำๆเนี่ยนะสมัยโบราณเนี่ยเขาไม่นิยมให้เอาเข้าบ้านนะมันเป็น สิ่งที่คือเราจินตนาการกันไปว่ามันเป็นสิ่งที่ไม่ดีนะครับแต่ว่าเทรนด์สมัยใหม่เนี่ย ไม่ว่าจะเป็นสถาปนิกก็ดีหรือ คนออกแบบทั่วไปเนี่ยนิยมนะครับนำสีดำเนี่ยเข้ามาใช้ในงานบ้าน นะครับออกแบบบ้านนะครับในรูปแบบที่เป็น modern ต่างๆเนี่ยเราจะเห็นขึ้นมาเยอะนะแล้วมันก็ดูแบบ สวยนะครับดูสวยทันสมัยแล้วก็ที่สำคัญนะ ในทางของวิศวกรรมเนี่ย มันก็ได้ผลนะครับ ได้ผลในทางที่ว่า เราไม่ต้องไปเปลี่ยนมันบ่อยสีมันไม่เปื้อนนะครับ แล้วก็ดูทันสมัยด้วยนะครับได้ประโยชน์หลายอย่างนะครับก็เป็นเคล็ดลับง่ายๆนะครับที่นำมาเสนอในวันนี้ สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่คิดจะเปลี่ยนนะครับตัว Gratting นะครับราง น้ำล้นสระว่ายน้ำเนี่ยนะครับครั้งต่อไปอย่าลืมนะครับโทรหา WinwinPool นะครับศูนย์ สอง ห้า ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม สอง หก ถึง เจ็ด เช่นเคยนะครับหรือจะ add ไลน์มาคุยกันก็นะครับเป็น ไลน์ แอดนะครับอย่าลืมใส่แอดด้วย แอด WinwinPool Shop นะครับก็ ทุกเรื่องราวของสระว่ายน้ำนะครับมีคำตอบที่นี่นะครับที่สำคัญนะตัว Gratting ตัวเนี้ยถ้าเป็นร้านค้าทั่วไปเนี่ย สีดำเนี่ย เขาจะทำราคาซึ่งมันโอเวอร์นะครับ สูงกว่าสีครีมหรือสีขาวเนี่ยสองเท่าตัวเลยนะครับเนื่องจากว่า มีคนใช้ไม่เยอะนะครับแต่ของเรานั้นขายราคาใกล้เคียงกับสีขาวและสีครีมเลยนะครับก็ยังไงเรื่องราคาก็โทรเข้ามาสอบถามนะครับ ที่ WinwinPool นะครับสีดำนะครับ เกตติ้งวันนี้นะครับพร้อมวิธีการติดตั้งง่ายๆนะครับสำหรับคนที่ไม่รู้นะครับ คลิปนี้นะครับหวังว่าคงมีประโยชน์กับทุกท่านนะครับสำหรับคนที่ยังไม่รู้แต่สำหรับท่านผู้รู้อยู่แล้วก็ต้องขออภัยนะครับเพราะว่ามันเป็นเรื่องง่ายๆเทคนิคง่ายๆเท่านั้นเองนะครับ สีตีนยังรู้พลาดนักปราชญ์ยังรู้พลั้งนะครับ ถ้อยคำใดที่นะครับไม่ถูกต้องไม่ถูกใจนะครับผมปรีชาก็ต้องกราบประทานอภัยนะครับวันนี้นะครับ ตั้งใจจริงที่จะให้ทุกคนได้เห็นนะครับใน เรื่องราวดีๆนะครับที่ตัวเองคิดว่าดีแล้วก็ เป็นประโยชน์กับคนอื่นนะครับโอเคดีแน่นอนสำหรับผมนะครับ เปลี่ยนเป็นสีดำแบบนี้ก็นะ ก็สวยบ้านทันสมัยขึ้นแล้วก็ ใช้ได้นานนะครับรวมไปถึงตัว fitting ต่างๆนะครับซึ่งผมทำใหม่นะครับในสระนะครับตัวหัวจ่ายน้ำก็ดีนะครับ หรือเป็นตัวสะดือก็ดีนะครับ รอบนี้เราเปลี่ยนเป็นสีดำกันทั้งหมดนะครับ รวมไปถึงหัวเจ็ตสปาต่างๆสำหรับผมปรีชาวันนี้นะครับ เกตติ้งสระว่ายน้ำมีเท่านี้สวัสดีครับ